ถัดมาเฮ้ยวันนี้เยอะเยอะจัดเลยอะ ครูครับทำรีวิวตัวนี้ให้หน่อยสิ อ่าเดี๋ยวผมจะตัดไปอีกเทปหนึ่งนะฮะ ตัวนี้นะครับเอ่อ SUPERFIRE T สามสิบห้า นี่ ลักษณะคล้ายๆเหมือนโคมตะเกียงโบราณน่ะแต่ว่า โคมน้ำมันผมไม่ได้ขายไม่ได้ขายตั้งแต่แรกด้วยนะครับแล้วก็ใช้ไม่เป็นด้วยบอกตรงๆผม ไฟฟ้านี่ไปที่ไหนก็ได้ไม่เน้นคลาสสิกนะครับผมไม่ใช่แนวคลาสสิกเพราะว่าสมัยที่เขาคลาสสิกกันน่ะบ้านกูก็ไม่มีเงินหรอกจริงบ้านกูไม่มีตังค์ซื้อตะเกียงสักอันเลยนะ จริงไอ้ตะเกียงอะไรไม่มีหรอกไม่มีกับเขาหรอกนะครับเคยแต่เห็นแต่เพื่อนๆรุ่นพี่เขามีก็ขอใช้เขาบ้างแต่กูก็ใช้ไม่เป็นหรอกแล้วก็มายุคไฟฉายไฟฉายที่มันท่อนยาวๆอ่ะไม่ใช่แม็กไลท์ได้ไฟฉายที่มันเป็นสังกะสีอ่ะ เออบ้านกูมีแค่นั้นน่ะบ้านกูยังนอนมุ้งอยู่เลยนะสมัยเด็กๆอ่ะกูไม่มีหรอกนะครับเห็นข้างบ้านเขามี ไม่เป็นไร บ้านเขาไม่ใช่บ้านกู อ่ะอันนี้นะครับเป็นรุ่นของ SUPERFIRE นี่จะมีที่ชาร์จ ยู เอส บี มาครับในตัวจะมีแบตเตอรี่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ปุ่มเปิดไฟก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะส่องไปให้ดูข้างหลังนะ นี่ เร่งไฟได้นะครับ มันจะมีไฟขาวกับไฟเหลืองแล้วก็ไฟเหลืองและไฟขาว หมุนอย่างเดียว หมุนอย่างเดียวหมุนไปหมุนกลับแค่นี้ง่ายๆนะ นี่ อ้าวร่วง อ่ะเมื่อกี้อุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับทำร่วง ไม่เป็นไรฮะเราอิมพอไว้สุดอยู่แล้วนี่ สินค้าตัวโชว์ในร้าน นี่ เห็นไหม เพื่อนๆว่าสว่างไหม ก็สว่างดีเนาะ นะครับ แล้วก็จะมีนี่คือแบตเตอรี่เต็มมันจะแจ้งตรงนี้เป็นสีฟ้าสามอันนะครับขึ้นตรงนี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่า ปิดก่อน ปิดมันจะไม่ขึ้นนะจะเป็นสีฟ้าสามัญแบบนี้นะครับแล้วก็มีที่ชาร์จไฟ เป็นไฟสองสีสว่างไหมสว่างมากนะแต่วันนี้ก็คือมันช่วงห้าหกโมงเย็นมันจะมีแสงเข้ามาบ้างนะครับแต่ไม่เป็นไรฮะ บอกแล้วนี่รายการสด สินค้าแบรนด์จีนนะครับคุณภาพดีแล้วก็ใช้แบตเตอรี่ธรรมดาก็ได้ใช้ สอง เอ สามก้อนนะครับถ้าเป็นไม่ได้ซื้อหกก้อนสำรองอีกหนึ่งชุดนะครับอย่ามั่นใจกับแบตเตอรี่ที่คุณมีถ้าแบตเตอรี่หมดทำไงไม่ต้องหาว่าแบตไหนมันอ่อนยกชุดออกเปลี่ยนชุดใหม่แต่เจอชุดนั้นค่อยไปเอามิเตอร์วัดที่บ้านนะว่าก้อนไหนแม่งมีปัญหาหรือแม่งมีปัญหาทั้งสามก้อนเลยก็ว่าไป ง่ายๆแบบนั้นนะครับสีก็จะมีสีเขียว สีเขียวแล้วก็สีครีมแบบนี้นี่ ราคาเดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้ให้นะครับห้อยง่ายๆดีสีเขียวก็จะเป็นกล่องแบบนี้ นี่นะครับเดี๋ยวถ่ายรูปส่งไปให้นะครับแล้วเดี๋ยวตรงนี้ก็ทำรีวิวคัดไว้ให้นะครับ เมื่อกี้ตกตกจริงๆนะความสูงประมาณเมตรนึงอ่ะไม่เป็นที่อะไรหรอกธรรมดานะครับ ทีนี้เรามาดูสินค้านะครับ ถ้าคุณสังเกตดีๆนะสินค้าแบรนด์ที่มันคุณภาพดีๆมันจะมีสกรีนแบบนี้ นี่คือหลักในการดูสินค้านะครับคุณไปลองดูสินค้ากลุ่มที่คุณภาพดีๆหน่อยพวกแบรนด์แท้แบรนด์ดีๆมันจะมีการสกรีน เอ่อที่มันมี layer นะครับนี่ เพราะว่าสินค้าพวกนี้ผมคัดมาขายนะครับผมไม่ได้คือผมใช้ด้วยนะครับแล้วก็คัดมาขายก็คือเฮ้ยซื้อไปลูกค้าน่าจะชอบนะราคาประมาณนี้ทำตลาดได้น่า